อาร์ตเอาตรงโอกาสมาถึงแล้วครับโอกาสที่จะได้ฆ่ามันจริงๆสักที
อาร์ตครับ ตอนที่คุณเข้าไปเลือกวัตถุดิบ คุณเลือกโปรตีนหลักคือหอยเชลล์ แต่ตอนนี้มิเชลเขาแย่งของคุณไปอ่ะ
คือถ้ามีโฮตาเตะเราจะรังสรรค์เมนูได้แบบอลังการมาก โอ้โห เอาโฮตาเตะไป
ไม่ได้แย่งมันเป็นสิทธิ์ฉันมีสิทธิ์เลือกเจ็ดอย่าง
คุณจะทำไงครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนแผนกลางอากาศครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นขนมหวานของจีนนะครับ เป็นซานปู้เหนียน คือแปลว่าสามมิติ มันจะเอาเป็นเหมือนกับคล้ายๆพุดดิ้งอย่างหนึ่งของจีนนะครับ จะดัดแปลงเอามาย่างแล้วก็ทานคู่กับผลไม้แล้วก็มีซอสอีกอย่างหนึ่ง
เอามาย่างด้วย
เพื่อเป็นของหวานใช่ครับผม จุดเด่นของเมนูของเราก็คือน่าจะเป็นเมนูที่ไม่มีใครเคยเห็น แล้วก็ไม่มีใครเคยทำด้วย
คู่สุดท้ายนะคะ อาร์ตกับมิเชลค่ะ
เราก็มั่นใจจานเราเราเป็นคนเดียวที่ทำอาหารจีน
แพ้ไม่ได้วันนี้ต้องชนะเราจะไม่ยอมใส่ผ้ากันเปื้อนสีดำเด็ดขาดมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
มิเชลครับ
ครับผม
คุณแย่งโปรตีนหลักที่มีอยู่อันเดียว
ครับ
คุณแย่งหอยมาจากอาร์ต คุณทำอะไรกับหอยนั้นครับ
ผมเอาไป poach กับน้ำปลาร้าครับแล้วก็เอามาลงใน mashed potato ที่มีส่วนผสมของปลาร้าด้วยครับกินคู่กับตัวพับซอสเป็นซอสเบอร์รี่กับซอสซาบายโยเน่แล้วก็มีตัวผลไม้เชื่อม
อาร์ต
ครับ
ในเมื่อหอยคุณหายไปแล้วเนี่ย คุณทำอะไรครับ
สำหรับเมนูของอาร์ตนะครับผมอยากจะให้เป็นเมนูที่จบโต๊ะจีนของงานแต่งงานนะครับตรงสีเหลืองตรงกลางนะครับจะเป็นตัวพุดดิ้งไข่แดงดัดแปลงมาจากขนมของจีนที่ชื่อว่าซานปู้เหนียน แต่ผมเอามาย่างแทนแล้วก็เอาตัวผลไม้มงคลทั้งสี่แบบของจีนเปรียบเทียบได้กับมังกรกิเลนกระเรียนและเต่าครับผม เอาไปเคี่ยวในน้ำตาลเพื่อให้มีรสอมหวานแล้วก็ตัวซอสเป็นซอสฮอลันเดสที่ติดรสของน้ำผึ้งครับผม
คุณเก่ง
ชิมกันครับ
รู้สึกแบบเจ็บใจนิดนึงถ้าเราได้โฮเตะเราคงทำอะไรให้มันแบบว้าวมากกว่านี้ได้อีก
พอเชฟชิมสองจานแล้วก็ใสๆชนะใสๆ
สองจานนี้นะครับผมขอเลือก จานของมิเชลครับ
ยังมั่นใจอยู่ครับว่าจานผมดีกว่าอาร์ต
ผมเลือกอาร์ตครับ
คือมันเท่าๆกันเราก็แบบโอ้โหสูสีแล้ว
ดิฉันเลือกจานของ มิเชลค่ะ จานนี้เนี่ย มิเชลได้ใช้ปลาร้าในปริมาณที่กำลังเหมาะไม่มีคาวเลยทั้งทั้งที่เสิร์ฟคู่กับซอสที่น่าจะเป็นของหวานการมาชนกันเนี่ยไม่ได้ทำให้ปลาร้าด้อยค่าดิฉันชอบจานนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกโอ้โหเสียดายอ่ะนิดเดียวเองถ้าแบบไม่โดนแย่งของในขนาดนี้นะมิเชลอยู่ไม่ได้ขึ้นไปหรอก
ฉันคือผู้ชนะดีใจกับชนะของตัวเอง และเราก็ต้องยินดีกับช่วงเวลาสั้นๆนั้นก่อนที่เราจะต้องไปเจออะไรที่ยากขึ้นครับ
Haley Konya, H group.